เออตรงนี้เยอะเริ่มเยอะ มาตา
เสร็จยัง
เดี๋ยวก่อน โรงเรียนก่อนค่ะ รู้ว่าโรงเรียนก็มีหมอกไม่เหรอ ไปตรงนี้ หน้าโรงเรียนมันมีหมอก เอามาตาทำไมข้ามถนนเร็วจัง
ไม่รู้
มาใครอยู่ตรงนี้ โอ้ยหมอกลงแห้งจะเหมือนพี่น้อง หมอกลงเยอะมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปส่งเอมม่าเสร็จแล้วจ้ะหมอกลง สวยมาก แล้วก็ให้มาดูหมอกที่ หลังบ้านนี้เลยจ้ะเห็นไหมล่ะ สวยงาม กว่าหมอกจะหายไปประมาณ 11 โมงนี่จ้ะพี่น้อง 11 โมงเช้านะจ๊ะ วันนี้อากาศดีขอเข้าป่าจ้ะพอเข้ามาก็เจอ น้องอุ๊ยไม่ใช่น้องจ้ะ <laughs> รุ่นนี้เขาจะเรียกว่าน้องหรือคุณยายขอลุ้นก่อนด้วยจ้ะแม่เอมม่ายังไม่ได้ดูด้วยเนี่ย โอ้ยรุ่นนี้เรียกว่าคุณยายไม่ใช่น้องเห็ดจ้ะ เบิงที่เจ้าเบิงเสียดายมาก ถ้ามา2-3 วันที่แล้วจะพอดีเนาะจ้ะเนาะ ยังไม่ถึงยายทวดด้วยจ้ะถ้ายายทวดก็ต้องดำเนาะ น้องทวดเนี่ยโอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะเบิ่งดู ตอนนั้นฉันทำอะไรอยู่ทำไมฉันไม่มาหาเธออ๋อฉันไป เข้าป่าอื่นอยู่ เสียดายเสียดาย เธอทำไมไม่รอฉันมั่ง น่าจะรอฉันสักหน่อยนะใจร้ายจังอะ มาด่วนแก่จากกันไปได้ไง ส่วนดอกนี้ดีหน่อยจ้ะ ยังไม่ได้แก่ เมื่อกี้เห็ดผึ้งขาลาย อันนี้เห็ดผึ้งหมวกแดงเลยจ้ะ โอ้โห หมวกแดงหมวกส้มเขายังไม่โต หมวกเขาก็เลยสียังไม่สดใสเลยจ้ะ ตัดขาของเห็ดผึ้งหมวกส้มนะจ๊ะ หมวกส้ม ต่อไปจะไม่เรียกหมวกแดงแล้ว แต่ว่าคนนอร์เวย์เรียกหมวกแดงเนาะ แม่เอ็มม่าขอเรียกหมวกส้มเนาะ มันสีส้ม ตัดขาออก อันนี้ก็เห็ดผึ้งหมวกส้มนะจ๊ะ ออกหลายทีเนาะ ขานี่เนาะ ขาทำไมออกเยอะจังเลย นะ ขาอวบๆ เห็นบ่จ๊ะ ขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เห็นคักว่าจ้ะ เพราะว่าแดดส่องเนาะ แดดเข้ามา ส่องมาก็จะขาวๆ อาจจะเห็นบ่ชัดนะจ๊ะ ส่องเข้ามาในป่า พุ้น ที่เจ้าเบิ่งดูพุ้น ความงามของเพิ่นน่ะ งาม เธอสวยอะไรอย่างนี้เนาะ มอง เธอขาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ว้าย ขามันแหม โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้โห สรุปฉันได้แค่นี้ใช่ไหม อ่ะ แค่นี้ก็เอาเลยจ้ะเด้อ ฉันไม่ได้ว่าหรอก แค่นี้ก็ขอบคุณแล้วจ้ะ แต่รู้เลยว่าขาไม่กรอบเลยจ้ะ บ่ แต่ว่าดอกนี่เต่งตึง ขานี่กรุบกรุบ ปุ๊กกุ้ย โพดแท้ว่าพี่น้อง เห็นคนพาหมามาย่างบ่จ้ะ ป่าแถวบ้านแม่เอ็มม่า คนไหนเห็นบ่ มันบ่ได้หยังนะ คนก็พาหมามาเดินเล่น บางคนก็มาออกกำลังกายย่าง ผู้เฒ่ามาย่างออกกำลังกาย บางคนก็ปั่นจักรยานจ้ะ แต่มอไซค์เข้ามาบ่ได้เด้อ เห็ดผึ้งขาลายจ้ะอันเนี้ย ผึ้งขาลาย นกออกมาร้องเพลงมา อากาศดีนะ เห็ดผึ้งหวานขาไม่งามอีกแล้วนี่ รู้เลยนี่ บ่จ้ะ บ่งามก็เอาซ้ำนี้ก็ได้ ขาเป็นก็ได้ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้ะ งามบองามบอ ดอกไม่ค่อยกรอบ แต่ได้อยู่ไม่มีแมงกิน แล้วก็ให้อวยมาทางนี้นะจ๊ะ อวยมาทางนี้ เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองดอก โอ้ย แก่แล้วอันเนี้ย แก่แล้วไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เอา ไม่เอาจ้ะ ได้บ่นี่ โอ้ย แมงกินแล้วจ้ะ ไม่เอาไปให้มันหนักหรอก ก็คงแมงกินเหมือนกันเลยเนาะ นั่น เห็นไหม เป็นแฝด เกิดพร้อมกัน แมงกินพร้อมกัน โอ้ย เสียดาย นี่ก็เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานจ้ะ ขาไม่งาม พู้นนะ อุดมสมบูรณ์เลย แตกขึ้นมาข้างบน ข้างเทิงพี่ ดอกสวยกรุบๆ เนี่ย รุ่นนี้แกงแซ่บแล้วนี่ อหย่างก็เฮือนี่ เห็ดผึ้ง ดอกส้ม หัวส้ม หมวกส้ม โอ้ เอาแต่คนจะเรียกไปเนาะ นี่ว่ามันสิงามบ่ มาเก็บเห็ดก่อนไปรับเอมม่าจ้ะ ไผโทรมาเนาะ โอ้ย คุณสาโทรมาพี่น้อง เดี๋ยวได้รับโทรศัพท์คุณสาก่อน พอดีคุณสาไปรับเอมม่าแล้วด้วยจ้ะวันนี้วันศุกร์เนาะโรงเรียนเลิก <coughs> เอมม่าอยู่ป.7 โรงเรียนเลิกบ่ายโมงจะวันศุกร์ แต่ คนมาเดินอีกแล้ว ผึ้งหวานได้แต่ หัวได้แต่ดอกอีกแล้ว ไม่ใช่เก็บเห็ดแล้วจะได้ ปลาไปอ่อมไปมกน้ำบ่จ้ะ นี่ มีริมน้ำนี่ น้ำเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง ว้าวอันนั้นก็มีอันนี้ก็มี แมงกิน เนี่ย มันมาเล่นซ่อนแอบซ่อนหา อยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นบ่จ้ะ ขนาดเล่นซ่อนแอบตรงนี้แม่เอมม่ายังเห็นเนาะ อ้าวข่อยรวยเลย เกือบหลุดลงน้ำ โอ้ย ขออย่าให้มันแก่เลยจ้ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ขออย่าให้แก่ขออย่าให้แก่ เห็นไหมจ้ะ ดีใจพี่น้องได้อยู่สีเหลืองนวลๆน้อยหนึ่ง ถ้านวลมากก็อาจจะเริ่มแก่แต่ก็กินได้แต่ไม่เอานะจ๊ะแต่รุ่นนี้เอาอยู่เด้อ เพราะว่ามันเหลืองน้อยๆแหม ไปตัดขาก่อน อยู่ไหนจ๊ะ เธอรอฉันอยู่ไหน เห็ดจ๋า ไหนละมีดไปไหน โอ้ โอ้ย เบาแล้วจ้ะอันนี้ จะได้เมื่อกี้เนี้ยดอกตุมๆ กรอบๆ มีดกระบอกเข้า ปัดเต็ดกระบอกขาดจ้ะโอ้ย กลวงโบเลย แต่ดอกได้แล้วจ้ะ ดอกได้เอาอยู่ ยังเต่งตึงอยู่ ถึงจะไม่มากก็โอเค ดีนะเด็กอนุบาลไม่เตะทิ้งก่อนนะ เมื่อกี้ได้เห็ดผึ้งขาลาย4 ดอกจ้ะ ตัดขาให้ดู ผึ้งขาลายเห็นบ่ทั้งดอกดำดอกขาว แต่ว่าก็เป็นชนิดเดียวกันเลยจ้ะชนิดขาลาย รูปร่างลักษณะไม่งาม แต่ก็กินได้เลยจ้ะ เพราะว่ายังกรอบๆอยู่เพียงแต่ว่ารูปร่างบ่งามเนาะ ขอมาตัดขาตรงนี้หน่อยจ้ะ ขาเพิ่น ขาไม่งามเลย แต่ดอกได้อยู่นะจ๊ะ นะ โอ้ยผง งามงามจ้ะคุณนะ ขาบ่งาม เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย เต็มตะกร้าเลยพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าแล้ว ข้าวก็หิว 2 โมงแล้ว เข้าป่าเกือบๆ 2 ชั่วโมงจ้ะ กว่าจะเดินกลับ กว่าจะเลาะไปตามทางอีกก็ที่2 ชั่วโมงพอดีจ้ะ สวยอันตรายจ้ะ อันตรายจริงๆ จะกลับแล้วก็ยังมาพ้องามอันตรายอยู่เด้อ สีส้มๆ แดงๆ จุดขาวเบิ่งดู ดูแล้วจ้ะว่าเห็ดมาเกิดตรงไหนเนี่ย มีครั้งหนึ่งแม่เอมม่ามาหาที่ได้เยอะๆ ตรงฝั่งโน้นจ้ะ เนี่ยแถวเนี้ย แล้วทีนี้ตรงนี้ลืมมาหา กลับมารอบหน้า 3-4 วันเน่า แล้วแม่เอมม่าก็เลยจำว่าถ้ามาครั้งหน้าก็จะดูตรงนี้ว่าซั่น เออ เผื่อมันจะขึ้นอีกขึ้นอีหลี แต่ว่าก็นานมากแล้วก็จะมา ป๊าด พุ่นไปพี่น้อง <gasps> ยังสวยอยู่ เนี่ย ว้าว แม่จับแบบหลุดเลยพี่น้อง เพราะว่าอย่างเพิ่นหนักดอกเนาะ พุ่นน่ะ เป็นองค์พงอยู่ แต่อันนี้ขึ้นรานี่รู้เลยขึ้นราเด้ มา มีกบพร้อม โอ้โห เธอ เนี่ยสวยได้เลยเนี่ย ดอกยังเต่งตึงอยู่ เห็ดผึ้งหัวส้ม สวยงามอะไรเช่นนี้ ต้องรีบเลยจ้ะ กล้องมันเต็ม เมมโมรี่มันเต็ม ต้องรีบทำเวลา แต่มันก็ตัดปุ้งอยู่เลยนี่ กองไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัด อันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เสียดายมาก มา โอ้ย งามคักงามแน่ อันนี้ไม่ลอยทากกินแล้วน้อยหนึ่งค่ะ โอ้ย ใบไม้แล้วจ้ะ เมมโมรี่โทรศัพท์เต็มหมดแล้ว จัดคลิปตัดไปเฉยๆ ในจ้ะ วันนี้ได้เต็มตะกร้าล้นเลย แล้วก็ได้อีกถุงหนึ่งจะถือกลับบ้าน เอมม่า ปิดประตูนะ แม่จะตัดคลิปลูก นั่นแหละค่ะ ตัดก็ปิดค่ะ เนี่ยขาลาย